ในเรื่องนี้ขอให้ประชาชนคนไทยมั่นใจนะคะว่าหน่วยงานทีมไทยแลนด์ทุกแห่งกำลังทำงานอย่างเต็มที่และพร้อมเพรียงเพื่อสื่อสารกับประชาคมโลก โดยเฉพาะในจังหวะสำคัญนี้นะคะเพื่อเน้นย้ำจุดยืนของไทยที่ต้องการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีนะคะและยังคงเดินหน้าปฏิบัติการปฏิบัติตามขออภัยนะคะตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะคะจริงใจและด้วยสุจริตใจค่ะสุดท้ายนี้ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชาในขณะนี้เป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลของทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ใช่เรื่องระหว่างประชาชนของทั้งสองฝ่ายซึ่งจากผลการประชุม จี บี ซี ที่เพิ่งผ่านไปน่าจะสะท้อนความตั้งใจนะคะของทั้งสองฝ่ายในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีนะคะขอให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ จึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันนะคะให้ให้ร่วมกันรักษาบรรยากาศที่ดีนะคะเพื่อเอื้อต่อการแก้ไขปัญหาระหว่างสองประเทศและให้พี่น้องประชาชนของเราได้กลับบ้านโดยเร็วนะคะพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเพื่อให้ชีวิตให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ